เมนูตำแจ่วแมงดานะครับ มื้อนี้ ขั้นตอนแรกก็คั่วพริก หอมกระเทียมนะครับ คั่วสุกๆไผมักย่างก็ได้ แมงดาสุกแล้วนะครับ ตัวนี้บ่าวกึ่มนึ่งนะครับ มื้อนี้นึ่งเอา มาขั้นตอนก็มี ตำเอาปีกมันออกก่อนนะครับ สูตรบ่าวกึ่มก็สิ ตำ ตำตำตำ ตำแมงดานะครับ ให้มันแหลก ตำเรื่อยๆใช้เวลาจักหน่อยตัวนี้มันสิแข็งนะครับ เปลือกมันสิแข็ง นี่คือ น้ำต้มสุกนะครับตำแหลกแล้ว บ่าวกึ่มใส่น้ำต้มสุก ผสมลงไปจักหน่อยเพื่อว่าให้เนื้อมันออกแล้วก็ เฮาสิ แยกเอากากมันนะครับ กากของตัวแมงดา ออกนะครับ เพราะมันสิแข็งกากมันสิแข็ง เวลาหยำมันสิโอ้ยหยำบ่แหลกนะครับ อ้าว ตวงเอานะครับใช้วิธี ใช้กระชอนตองเอาตวงเอา นี่ โอ้ยหอมคักเลยพี่น้อง แมงดา ประมาณ10ตัวแต่ตัวผู้มันหลาย หอมนี่ครับเอ้ยเอากากมันออกนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็บ่ยาก นี่ เครื่องที่เราคั่วไปนะครับ นี่ ตำใส่กันให้แหลกได้ตัวนี้ มันแหลกง่ายอยู่ดอก เราก็แยกออกนะครับน้ำแมงดา นี่ ตำคราวเดียว นี่ขาดบ่ได้นะครับความนัว ความนัวปลาแดกนะครับบ่าวกึ่มใส่เป็นโตนะครับปลาขาวซอยเฮ็ดเองนะครับ สับมุนๆ เอาลงเลยบัดทีนี้ ถ้าย้านบ่นัวก็เติมน้ำปลาแดกลงอีกได้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง หอมโอ้หอม หัวพริกก็หอมปลาแดกก็หอม นี่ได้ที่แล้วก็ น้ำแมงดานะครับ ที่เราแยกไว้แล้วแต่ตอนแรกนะครับ โอ้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หอมหอมแห้งพี่น้อง เด็ดคัก ได้ที่นะครับ นี่ลืมบ่ได้นะครับ บ่าวกึ่มก็เกือบลืมคือกัน ผงชูรส ผงนัวจักหน่อยนะครับ นี่เรียบร้อยกะ ถ้ามันหลายเราก็ตักใส่กระปุก ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ไว้ถ้ากิน ถนอมอาหาร กินได้หลายมื้อครับ ยามบ่มี นี่ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผอยากกินนำบ่าวกึ่ม ก็เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับ ง่ายๆ อาหารอีสานที่อยู่คู่กับคนอีสานมาโดนนะครับ ตำแจ่วแมงดา คลิปนี้ขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้องที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวกึ่มนะครับ ใครสนใจก็มากินนำบ่าวกึ่มนะครับ ปิดฝาไว้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณครับ